หาเลาะไปเรื่อยๆ แล้วพี่น้องเอ้ย ตอนเลิกเห็นก็เอา ตอนเลิกเห็นก็ไม่เอา นี่เห็นอีกแล้ว สามดอกเลย บาดบ่เดียว เฮามาเยี่ยมก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ อันนี้อันสาวฟอง ในส่ำนี้ละ เบิ่งอันสาวสีก่อน โอ้ อันสาวสีไปได้หลายเด้พี่น้องเอ้ย นี่ เริ่มเรียบร้อยละ เฮาจะแหยะเทาะดอกกระเจียวก่อนมัน เม็ดเอาไว้ละ เอาผักปกเทิงมัน เอามาค้างไว้ก่อน อันนี้นางเฝ้าละเยอะ
ว้าว คนมาเถิดเด้อ
ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาว ก็รวมทั้งต่างประเทศนำเนาะ ที่ติดตามและรับชมช่องสาวฟองตลอดมา ก็ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆ ที่มาเป็นกำลังใจให้สาวฟองเฮ็ดคลิปต่อๆ ไป สบายดีช่วงเช้าๆ มื้อนี้สาวฟองมาหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย มากับสาวซี แล้วก็อันชุดหล่อเพ็นแด้ แล้วก็บ่าวละม่อน เฮามาสี่คนพี่น้อง มาหาดอกกระเจียวอยู่โคกพี่น้องเอ้ย แต่ตอนนี้สาวฟองก็มาฮอดโคกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่สาวฟองไม่ได้ถ่ายอยู่ทางให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่ามันยังมืดอยู่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้สาวฟองสิหาเลาะหาดอกกระเจียวตามโคกเลยพี่น้องเอ้ย สาวฟองสิถ่ายไปให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆ พี่น้อง ก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้สาวฟองเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเด้อ เลาะโคกอันหาดอกกระเจียวพี่น้อง แต่ตอนนี้เฮาก็หาเลาะหาก่อนพี่น้องเอ้ย ว่ามันละมานอยู่บ่ เห็นบ่ว่าละม่อน
สบายดี ตอนเช้า เห็นดอกหนึ่ง
โอ้ บ่าวละม่อนเห็นเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ หมานตัวเด้เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน บ่าวละม่อนเพิ่นเห็นนะ เดี๋ยวบ่าวละม่อนเอา ดอกกระเจียวขาวพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ ดอกกระเจียวแดงท่านได้ป่ง พุ้นละ บัดเดือน 5 พี่น้องเอ้ย ดอกกระเจียวแดงป่ง
เพื่อจะได้แต่ละดอก
งามนี่เนาะ ไปหาเลาะไปบัดนี้ นี่ดอกที่สองแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย หมานอยู่เด้พี่น้องเอ้ย แสดงว่าเฮาลงเฮิรนมากอะมานเติบ
โอ้ย เนี่ยนี่ตีนเลย
โอ้ยมีตีนก็หายะได้ เห็นมันไม่ป่งไม่ได้กิน เอ้าสุบายมันแห้ว มานบ่ซะสิ
สวัสดีชมดอกน้อย
ได้สองดอก เออ ข้อยก็ได้สองดอกคือเดียวละ
เข้ากันค่ะ
เลาะไปก่อนพี่น้องเอ้ยเลาะโคกพี่น้องมื้อนี้
แล้วพี่น้องเอ้ย
งามนะพี่น้องเอ้ยนี่ดอกกระจูมมัน
งามงามเลย
ปลาตัว เนาะ
คัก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 
มาแล้วนี่
เราเกี่ยวข่าวจังเลย
ปลาตัว เห็นแล้วพี่น้องเอ้ย หาดอกว่านก็หายะอยู่ได้ มันมีคอยป้งเลยนะ นี่เฮาก็ได้คือสาวสีแล้วเด้งามอยู่ได้
ลองมึงนี่ปืนยิงรถมันตายแน่
ได้ซี่เฮากะ ได้สี่ดอกคือสาวสีแล้วล่ะ เดี๋ยวหาเลาะไปกินก่อนพี่น้องเอ้ย แต่มันหาง่ายมันเป็นดอกขาว เห็นแล้วบ่บ่ละมอน
เป็นสองดอกได้ตอนนี้นะ
โอ้สองดอกแล้ว มานอยู่ได้ ดอกนี้สิงามเนาะ
งามเลย ตัวนี้จะเท่าละ
เดี๋ยวหาเลาะก่อนพี่น้องเอ้ยสาวสีคือจะได้ลายแล้วเด้ เดี๋ยวจะฟ้องจะได้ลาย ป้าจะเห็นแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ มันบางงามนะ ป้า จะเอาก่อน นี่ กระเจียวขาว กำลังงามตอนนี้ เลาะไปก่อน หาเลาะไปเรื่อยๆแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนเลิกเห็นก็เอาตอนเลิกเห็นก็ไม่เอา นี่เห็นนี่แล้ว เลาะโคก ມານເຕີບໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮົາເຫັນອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໝານຢູ່ໄດ໋ ນີ້. ສາມດອກເລີຍ ບາດບໍ່ດຽວ. ນີ້ ດຽວເຮົາມາຢ້ຽມກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ອັນນີ້ອັນສະຟອງ ໃນສ່ຳນີ້ລະ. ດຽວເບິ່ງອັນສາສີກ່ອນ. ໂອ້ ອັນສາສີໄດ້ຫຼາຍເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ດຽວຊິໄດ້ພາດຽວເມືອລະບັດນີ້. ສວາຍແລ້ວ ຈະກິນເຂົ້າແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ວ່າລະມອນເອົາລົດກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈະໄປເລືອດອກງາວຊຸດທາງ. ນີ້ຊິໄດ້ເມືອແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັດນີ້ປະ. ມື້ນີ້ກະຊິໄດ້ເມືອພົບພໍ້ດຽວກັບສາວຟອງຢູ່ເຮືອນຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຂ້ອຍກໍມາຮອດເຮືອນຮຽບຮ້ອຍລະ. ເຮົາຈະແຍະເທາະດອກກະຈຽວກັບມັນ. ເມັດລະບໍ່ລະ? ແມ່ນແລ້ວ. ດຽວເຮົາຊິໃບກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃບແລ້ວຈັ່ງໜຶ້ງ. ມາຮອດເຮືອນແລ້ວກໍດຽວໃບພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃບເທື່ອດຽວຈະໄດ້ກິນໄວ.
ເອົາກິນນຳເດີ
ກິນນຳເດີນີ້ລະ. ຈະແຍະ ຢ້ານມັນກິນ ເຮົາກິນນຳເດີ. ຢ້ານມັນກິນບໍ່ຈະແຍະ?
ມັນແຊບ ດອກກະຈຽວດຽວນີ້.
ແຊບບໍ່? ແຊບກໍສຸກກິນ ໜຶ້ງສຸກ. ໃບດອກກະຈຽວແລ້ວລະ ດຽວເຮົາມາເກັບມະເຂືອເຮົາໄປໜຶ້ງເຊີ. ມາເກັບກັບສາວແຍະ ໄດ້ບໍ່ສາວແຍະ? ເອົາໄດ້ບໍ່ມະເຂືອນະ? ເອົາໄມ່ໄດ້ຊັ້ນບໍ່? ອ້າ ບໍ່ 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 ຈະແຍະປິດໄມ່ໄດ້. ກົກນ້ອຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫາເປັນມະເດ້.
ອີຫຼ້າໄປເອົາມີດມາປາດ ເອົາໄປ ອີຫຼ້າໄປ ລະ ໄປເອົາມີດມາປາດ ເອົາໄປ. ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາໄດ້ບໍ່ຊະເນຍ? ໄດ້ຢູ່ບໍ່ເດ້ຊະເນຍເອີຍ? ຍັງທັນໄດ້ຢູ່ບໍ່? ຊະເນຍເອົາໄດ້ລະ. ປິດແລ້ວລະພີ່ນ້ອງເອີຍ ມະເຂືອເຮົາກະໄດ້ຈັກໜ່ວຍຊະເນຍ? ເບິ່ງນຳມືເຈົ້ານະ ໄດ້ຫົກໜ່ວຍ. ປະ ເຮົາໄປໜຶ້ງກ່ອນບັດນີ້. ຈາກອັນເຮົາເກັບມະເຂືອມາແລ້ວກໍລ້າງກ່ອນ ລ້າງເທື່ອດຽວກັບມັນດອກກະຈຽວກັບຜັກນີ້ລະ. ຜັກຕຳລິງເອົາມາແຕ່ເຮືອນປ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ ລະມອດໄປເອົາມາເມື່ອວານນີ້ລະ. ເອົາມະເຂືອລົງກ່ອນ ເພາະວ່າຢ້ານມັນເປື່ອຍຜັກນະ ເປື່ອຍໄວ. ມະເຂືອມັນນັ້ນເປື່ອຍ ເອົາລົງຫຼຸມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດອກກະຈຽວປົກ ເຄິ່ງເຄິ່ງ. ເອົາຜັກປົກເທິງບັດນີ້. ເອົາມາຄ້າງໄວ້ກ່ອນ. ດຽວເຮົາເບິ່ງມວຍກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ສຸກຫຼືຍັງ? ໜຶ້ງຜັກເຮົາ ໜ້າຈະສຸກແລ້ວລະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ອາຍໂທດ ໂທດເລີຍ. ດຽວສະຟອງປຸງກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດນີ້.
เท่าเลย
อันนี้นางเฝ้าละเยอะ
ว้าวคนมาเขินเด้อ
จ้าตัว
เอาช่องหน่วยกับพ่อปุ่น
เยอะกว่านี้
ปุ่นมาเขิน
พวกมันคิดเซอร์โฮมแดง โคมันจังโฮม โคมันคิดตำแจ่วก่อน ตำแจ่วกินกับนึ่งดอกกระเจียว นี่สุกแล้วป่ะ ตำก่อน
อันนี้เราตายก็ได้อีกแล้ว
เอาบ่สะแยะแจ้วไว้นะจงมาอยู่โคกนี่เด้อ สะแยะจะตำมะคือจงสะแยะ นี่ แจ่วปลาแดกเฮา
ก็จะไปก็เอามาก็ได้
จุกปลาแดกลงไป
เอามาโดดของเรา
แจ่วปลาแดกกินกับนึ่งผัก มีปลาแดกส้มอาหารการกินเฮา แจ่วปลาแดกพี่น้องเอ้ยนึ่งดอกกระเจียวกับผักมะเขือเด้ มะเขือกับสะแยะตำ อันนี้สะแยะตำมะเขือพี่น้องเอ้ย สะแยะมักป่นมะเขือ มาพี่น้องแซ่บๆจะฟ้องตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ยปั้นข้าวเช้า มาแซ่บๆเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ กินผักได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ไม่ได้กินซีนไม่ได้กินปลามาเด้อทุกคน กินข้าวเช้า ส่วนนั้น แม่นสามุก บอลมอนก็อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย
ขอโทษ
ยังเหลือแต่ห้าวกับสะแยะกินสองคนเนาะเนี้ย แซ่บ นัวกับเปรี้ยว มาปี แค่นี้
แซ่บ
แซ่บกับป่นมะเขือด้วยนะ ป่นเองแม่สะแยะ แจ่วแซ่บพี่น้องเอ้ย คุยแจ่วเลยพี่น้อง
คุยป้นมะขาม
แซ่บนะพี่น้อง
แซ่บ
ส่วนหนึ่งพักเขาเปื่อยไปแล้วพี่น้อง เนี่ยมันร่นไหมเลย แซ่บอะไรเนี่ย
แซ่บ
อ่ะจากเฮากะของอยู่ของกินเฮากะยังหลายเติบพี่น้องเอ้ยอิ่มละ เจียบแระเฮา ของกินเฮานี่ก็นึ่ง ดอกกระเจียวพี่น้องเอ้ยกับผักได้แจ่วปลาแดะพี่น้อง อาหารเช้าเฮานี่แซ่บๆอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ สิได้ขอฝากไว้ส่ำนี้ละคลิปหน้าพบพอเดี๋ยวใหม่ขอขอบใจหลายเด้อ